กูทำน้ำมนต์ไว้ให้พวกมึงแล้ว
เป็นบ่อน้ำชาวบ้านก็เรียกว่าบ่อน้ำมนต์ ตอนนั้นก็จะทำเขื่อนรอบบ่อก็เลยขุดลงไปเจออิฐมอญเนี่ย
ครับ ครับ
เรียงเป็นแถวเลย หลวงปู่ท่านคงจะให้ชาวบ้านเนี่ยมาขุดเอาดินในบ่อเนี่ยทำเป็นกระเบื้องเพื่อไปบูรณะวิหารตลอดกรอ
ครับ หลวงปู่ท่านเสก ตรงเนี้ยให้เป็นน้ำมนต์หมดเลย
ใช่ อันนี้เป็นนิมิตของหลวงพ่ออ๋อ
ใช่ หลายหนมาก
โอ้โหลูกเลย
คือตอนนั้นถนนยังเป็นลูกรังอยู่เลย
อ๋อ
แล้วมันก็แปลกว่า
ตอน
พอเราไม่ได้เห็นทุกอย่างปุ๊บมาอยู่ได้พรรษากว่าถนนก็กลายเป็นลาดยางไปแล้ว
ครับ
หมาแมวเยอะมากเลย
นี่ครับนี่มีตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้นั่งอยู่กับผมแต่แรกเลยเนี่ยนะ
นี่มันหมอน มีกี่ตัวฮะ
เนี่ยฮะเลย
ตอนนี้ก็
ครับ
100 กว่า
โอ้และนี่ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราได้รับความเมตตาสูงมากจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสของวัดน้อยแห่งนี้พี่เต้
ครับ ครับ ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กับทางด้านพระครูขันติวรานุสิทธิ์สวัสดีครับหลวงพ่อครับ
พระครูขันติวรานุสิทธิ์ กราบนมัสการครับ
เป็นท่านเจ้าอาวาสลำดับที่6ของวัดน้อย
ครับ ครับ
หลวงพ่อครับเล่าที่มาที่ไปตอนที่หลวงพ่อได้มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้หน่อยครับ
ครับ
คือเดิมที่อาตมาอยู่ที่ วัดบางปะทุนนอก
บางปะทุนนอก
บางขุนเทียน
บางขุนเทียนกทม
กรุงเทพ ใช่
ครับ
ก็ มีอยู่คราวหนึ่งก็อธิษฐานหลังจากสอบนักธรรมชั้นเอกจบแล้ว
ครับ
ในพรรษาที่4แล้วก็เลยอธิษฐานว่าถ้าท่องปฏิโมกข์ได้ ก็จะอยู่สวด ให้กับวัดเดิม
ครับ
แล้วก็จะไปต่างจังหวัด เพราะว่าเห็นว่าที่วัดมีหลายรูปต่างจังหวัดพระที่สวดปฏิโมกข์เนี่ยมีน้อย
อืม
ก็เลยจะอุทิศตนมาเพื่อบวชเพื่อสวดสงเคราะห์พระ
ครับ
ในเรื่องของพระวินัย
ครับ
ก็คือพระปฏิโมกข์นี่แหละ
ครับ
ก็จึงได้เดินทางมาในครั้งหนึ่ง มาที่เนี่ยโดยที่ว่า ได้เหมือนนิมิตไป
อืม
ว่าได้เห็นสภาพวัดที่มีลักษณะเก่าแก่มี กุฏิเรือนไทยเก่าแก่
ครับ
อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีศาลาหลังหนึ่ง มีพระแก่ๆนั่งอยู่แล้วก็ ทางเข้าวัดก็เป็นลูกรัง
อันนี้เป็นนิมิตของหลวงพ่ออ๋อ
ใช่ หลายหนมาก
อ๋อ
ครับ
อ๋อแล้วเคยเห็นในนิมิตเห็นพระแก่ๆด้วย
ใช่
อ๋อ คือพระแก่ๆในนิมิตของหลวงพ่อเจ้าว่าคือหมายถึงหลวงพ่อเนียมใช่ไหมฮะ
ใช่ ไม่รู้ว่ารูปไหนแต่ว่า
แต่ตอนนั้นยังไม่ทราบ
ยังคลุมเครืออยู่
ใช่
อ๋อ
ก็
ไม่รู้ครับ
หลายหนที่นิมิตไปแล้วก็มีโยมนะมาถาม
ครับ
ท่านเคยมาที่นี่ท่านก็มาถามว่าหลวงพี่รู้จักวัดน้อยหลวงปู่เนียมไหมอาตมาก็เลยบอกว่า
อืม
อ๋อวัดเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมมีทรงไทยเก่าๆอยู่ริมแม่น้ำ
อื
โอ้
แล้วก็มีศาลาเก่าๆ
ม
มีพระแก่ๆอยู่ใช่ไหมแล้วก็ถนนเป็นลูกรัง
เออ
เขาก็บอกอ้าวหลวงพี่เคยไปมาบอกไม่เคยไปแต่ฝันไป
อ๋อตรงตามนิมิตเลย
โอ้ อันนี้คือญาติโยมมาสอบถาม
มาทำใช่
เออ
พระครูใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วก็พอต่อมา
อ๋อ
เพื่อนก็มาชวนเพื่อจะมาถวายสังฆทาน
ครับ
เราก็เลยอยากจะรู้ว่า วัดเนี่ยเป็นอย่างที่เราเคยนิมิตไปหรือเปล่า
อืม
ก็เลยชวนกันมาวันนั้น แล้วก็มาเห็นเป็นสภาพตามนั้นจริงๆ
อืม เหมือนดังในนิมิตเลย
ตามนิมิตเลย
ใช่
โอ้โหขนลุก
ขนลุกละ
คือตอนนั้นถนนยังเป็นลูกรังอยู่เลย
อ๋อ
แล้วมันก็แปลกว่า
ตอน
พอเราไม่ได้เห็นทุกอย่างปุ๊บมาอยู่ได้ที่นี่ได้สักพรรษากว่าถนนก็กลายเป็นลาดยางไปละ
ก็คือเจริญขึ้น
ใช่
อ๋อนี่
ครับ
เนี่ยทำให้เราเห็น
เหมือนความรู้สึ กผมนี่เหมือนหลวงพ่อเนียมเป็นคนเลือก
ครับ ให้ท่าน
หลวงพ่อท่านเจ้าวาดมาปกครองที่นี่เลย
มาอยู่ที่นี่เลยนะ เออ
กี่ปีแล้วครับหลวงพ่อที่ปกครองอยู่ที่วัดนี้
ครับตั้งแต่ปีไหนครับ
ฉันมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 2538
โอ้โห
30 ปี
นี่ 30 ปีเต็มเลย
30 ปีเต็ม
ปีนี้ 68
ใช่
อ๋อ
โอ้โห
ปัจจุบันนี้หลวงพ่อ บวชมากี่พรรษาแล้วครับ
41แล้ว
โอ้โห
โอ้โห
ก็41อายุ63ปี
ครับ
ครับ
จะ64ก็เดือนสิงหาเนี่ย
อื
อ๋อครับ
ม
ทีนี้เสร็จครับอยากให้หลวงพ่อเล่าถึงเรื่อง ประวัติของหลวงพ่อเนียมโดยพอสังเขปที่บอกต่อกันมาซึ่งจริงๆแล้วหลวงพ่อเนียมเนี่ยท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่3
ครับ ครับ
ถ้าจะหาประวัติที่ ชัดเจนเลยจริงๆเนี่ยอันนี้มันก็เลือนลางเต็มทีแต่อาศัยจากคำบอกเล่าปากต่อปากของปู่ย่าตาทวดมา
อืม ครับ ครับ
ตามที่หลวงพ่อได้ทราบเนี่ยประวัติของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ก็ตามที่เขาเล่าโจทย์ขานกัน
อืม
บอกกันต่อๆมาก็คือ ว่าหลวงปู่ท่านไปอยู่กรุงเทพ
อ๋อ
ท่านก็เป็นสามเณร
อืม
ประมาณปี 2371
ครับ
ครับ
นะ อันนี้มันตรงกับตอนที่ท่านมรณภาพ
อืม
อายุ80ปี
อืม
ตรงกับรศ127
อืม
ครับ
2451นะ
ครับครับ
ก็คือ80ปีพอดี
80 ปีพอดีอ๋อตอนนั้นที่เป็นสามเณรอยู่ที่กรุงเทพพอจะทราบไหมครับว่าตอนที่ท่านเป็นสามเณรอยู่นี่ไปบวชไปบรรพชาอยู่ที่วัดไหน
อืม
ก็ไม่ทราบแต่ว่ามีโยมที่เนี่ยท่านเป็นสสเก่าหรืออะไรเนี่ยที่เขาเล่ากันว่า ท่านเคยส่ง ลูกหลานเนี่ยไปอยู่ที่วัดระฆัง
อ๋
อื
ใช่
อ
ม
เขาก็เลยสันนิษฐานว่าหลวงปู่นะเคยอยู่วัดระฆัง
อ๋อ วัดระฆังก็นี่ไงเต้
อ๋อ สมเด็จพระพุทธจารย์โต
ใช่
ซึ่งก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ก็คือน่าจะไปอยู่ที่นั่นเป็นช่วงเวลาเดียวกัน
ก็อนุมานได้ว่าสมเด็จโตท่านก็อาจจะเป็นอาจารย์
ครับ ครับ ครับ
ของหลวงปู่เนียมด้วย
อ๋อมครับ
โอ้
เพราะว่าท่านไปอยู่หลายวัด
อ๋อ
เคยมีท่านมหาปรริญญามาจากวัดพระเชตุพน
ครับ ครับ
อืม
หรือวัดมหาธาตุเนี่ยอาตมาก็จำไม่ได้นะ
อืม อืม
อืม
ท่านมาถามว่า ท่านเอาประวัติมาให้ดูว่ามีพระเนียม
ครับ
สุพรรณบุรี
อืม
ในประวัติของวัดนั้นนะ
อ๋อ อืม
ว่าไปอยู่ที่วัดนั้น
อ๋อ
อันนี้คือที่วัดระฆังเหรอครับ
วัด
วัดอะไรนะครับ
พระเชตุพนหรือว่า
วัดพระเชตุพน
วัดโพธาเตียน
มหาธาตุ
อ๋อ
อ๋อวัดมหาธาตุก็อยู่แถวๆนั้นน่ะ
แถวๆนั้นแหละ
แถวท่าพระจันทร์น่ะ
ใช่
อ๋อ
ก็อยู่ในยุคเดียวกันกับสมเด็จพระพุทธจารย์โตแน่นอน
เออ เออ
ใช่
หลังจากนั้นท่านก็มาปกครองมาเป็นท่านเจ้าวาดรูปแรกที่วัดน้อยแห่งนี้
ครับ ครับ
ผมจะถามหลวงพ่อนิดหนึ่งครับผมไปดูประวัติมาเนี่ยเหมือนท่านจะเกี่ยวพันแล้วก็มีความสนิทสนมกันกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่นครปฐมรวมไปถึงสมเด็จพระสังฆราชแพรแห่งวัดสุทัศน์ด้วย
อะฮะ ครับ
ใช่
อืม
ที่มาเป็นยังไงครับหลวงพ่อ
คือที่มาที่ไปนี่ก็คือหลวงปู่ท่านเป็นพระที่มีอาวุโสมาก
อืม
แล้วก็เป็นพระที่มี เขาเรียกว่ามีเมตตาสูง
ครับ
พระผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะรู้จักมาก
อืม
โดยเฉพาะสมเด็จพระสังฆราชแพร
ครับ
พระสุทัศน์
วัดสุทัศน์ครับ
แต่ว่าที่ว่าเกี่ยวพันกับหลวงปู่บุญเนี่ย
ครับ
เออ
เพราะว่าสมัยนั้นหลวงปู่บุญท่านเป็นเจ้าคณะมณฑลนครชัยศรี
ครับ
อืม
ก็เหมือนกับเจ้าคณะภาคปัจจุบันนี้แหละ
แสดงว่าสุพรรณบุรีก็ขึ้นตรงกับทางหลวงปู่บุญด้วย
ใช่สี่จังหวัดเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
สี่จังหวัดมีสุพรรณบุรีกาญจนบุรี
ครับ
นครปฐมแล้วก็สมุทรสาคร
อ๋อครับครับ
อืม
ใช่
ครับ
ดังนั้นหลวงปู่ท่าน ต้องไปขึ้น นะ
ครับ
อยู่ที่วัด หลวงปู่นี่หลวงปู่บุญนะวัดกลางบางแก้ว
อ๋อ อ๋ออย่างนี้เรียกเป็นสหธรรมิกกันได้ไหมครับ
ก็ใกล้เคียงกันเพราะว่าหลวงปู่บุญท่านเกิด มา 2390 ถึง
อ๋อ
ครับ
91 เนี่ย นะหลังมา
อ๋อ อ๋อครับแต่รู้จักกันแน่นอน
อืม
มีประวัติชัดเจน
ก็ ในฐานะที่ เป็นพระที่มีอาวุโสน้อยแต่ว่าท่านเป็นเจ้าคณะ
อ่า
ปกครอง
อ่าอ่าก็ต้องได้เจอกัน
ณตอนนี้นะคุณผู้ชมสถานที่ตรงนี้เนี่ย
เออ
คือเป็นสถานที่สำคัญมากเพราะว่าที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นศาลาสรงน้ำ
อ่า อืม
และเราไม่ได้อยู่กับเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันแค่องค์เดียว
เออ
ต้องบอกว่าเราอยู่กับเจ้าอาวาสตั้งแต่องค์ที่1
อืม
2 3 4 5และองค์ปัจจุบันตรงนี้เลย
เออ เออ
นะฮะคือสถานที่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้พระครูขันติได้เล่าถึงความเป็นมาเป็นไปแล้วก็การที่เป็นพระนักพัฒนาของพระครูให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
คือที่ตอนที่อาตมามาอยู่ที่เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นก็อดีตเจ้าวาดท่านยังมี ชีวิตอยู่
ครับ
ก็คือพระครูสุวรรณสารวินิต
ครับ
ท่านชื่อหลวงพ่อหวันฉิมไวย
อือฮึ
นะท่านเป็นเจ้าวาด
ครับ
อันนี้ ต่อมาก็มีการสร้างมณฑป หรือวิหารของหลวงปู่เนียม
ครับ
แล้วก็เลยตรงเนี้ย ที่เรียกว่าศาลาส่งน้ำเมื่อก่อนมันจะมีศาลาเก่าๆเป็นไม้สัก
ฮะ
นี่ก็มีหลังคากระเบื้องเก่าๆสร้างอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ข้างหลังมณฑปเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำ ซึ่งชาวบ้านก็เรียกว่าบ่อน้ำมนต์
อืม บ่อน้ำมนต์
แต่นี้ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ตอนนั้น นะก็จะทำเขื่อนรอบบ่อ
ครับ
ก็เลยขุดลงไป ไปเจออิฐมอญเนี่ย
ครับ
เรียงเป็นแถวเลย
อ๋อ
อืม
ก็เลยสันนิษฐานว่าหลวงปู่ท่านคงจะให้ชาวบ้านเนี่ยมาขุดเอาดินในบ่อเนี่ย
ครับ อืม
มาทำเป็นอิฐ แล้วก็ทำเป็นกระเบื้องเพื่อไปบูรณะวิหารประหลอดกรอ
อ๋อที่เราไป
อ๋อที่เราไปมา
อันแรกเลย
ครับอ๋อ
แล้วก็ ไปสร้างโบสถ์
ครับ
นะแล้วก็ไปสร้างวิหารมณฑปนู่นหลังนู้น
อืม อ๋
อ๋อที่เป็น
นั่นแหละ
อ
สี่เหลี่ยมฝั่งนู้นครับ
ใช่ และตอนนี้พอต่อมา ศาลาหลังนี้มันก็ ปรักหักพังไปตามกาลเวลา
ทรุดโทรมครับ
พอดีทางวัดเนี่ย นะก็ปรึกษากับหลวงพ่อนะหลวงพ่อท่านอยากจะสร้าง
ครับ
มณฑปให้หลวงปู่ซึ่งว่าเมื่อก่อนนี้ประดิษฐาน
ครับ
อยู่ในศาลาหลังเล็กเนี่ย เวลาหน้าฝนน้ำก็ท่วมมันก็เปียกเฉอะแฉะ
อืม ฮะ
ก็เลยคิดกันว่าน่าจะทำวิหารให้หลวงปู่
อืมครับ
ก็เลย ได้ไปขอความปรึกษากับพระครูสุมน หรือว่าหลวงพ่อปื้ม
ครับ
วัดสวนหงส์
ครับ
ท่านก็เลยมาชี้ที่ให้
อ่า
อื ม
ก็เลยกำหนดเอาตรงนี้แหละ
ครับ
ใช้เวลาก่อสร้างนานไหมครับหลวงปู่กว่าจะเป็นศาลาส่งน้ำเนี่ย
ก็ ประมาณปีกว่า
ปีกว่าอู้ถือว่าเร็วมากนะเต้ปีกว่า
อืม
ปีกว่านี่คือ
แล้วสร้าง
ครับ
วิหารนะแต่ว่าศาลาสงน้ำตรงนี้เนี่ย
ครับ
นะเนื่องจากว่าตอนนั้นเราทำวิหารของหลวงปู่
ฮะ
เสร็จแล้ว ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่มัน ตะปุ่มตะป่ำก็เลยรื้อ
อืม
จุดธูปแล้วขอขมาบอกว่าขอ
ครับ
รื้อแล้วเพื่อจะสร้างหลังใหม่ให้
อื
อ๋อ
มอือฮึ
แล้วก็เลยสร้างหลังใหม่ขึ้นมา
อืม
แต่เป็นหลังเล็กเนี่ย
อ๋อ
ครับครับ
ครับ ครับ
ก็ด้วยแรงศรัทธาของญาติโยมก็มาช่วยร่วมบุญกัน
นะแทนหลังเก่า ใช่
ปีเดียว
เออ
โอ้โฮเร็วมาก
พอต่อมาแล้ว ฝนก็รั่วหลังคาก็เลยปรึกษากันว่า ควรจะสร้างคุมไปเลย
อ่า
อ๋อครับ
ตอนแรกจะรื้อแต่ว่าอย่าไปรื้อเลยของเขาสร้างไว้
ครับ ครับ
เสียดายเสียดาย
ก็เลย
อ๋อ
คุมเลยสร้างคุม
ก็เลยสร้างครอบแบบนี้เลย
ครอบไปเลย
มีหลังคาเลย
ครอบหลังคา
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะเข้ามาปุ๊บตอนแรกเราจะไม่ทันรู้สึกนะจะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นที่ประดิษฐาน
เออ เออเออ
ทั้ง องค์เจ้าอาวาสทุกๆองค์
ครับ
นะครับแล้วก็มีหลวงปู่เนียมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้มีหลังคาแล้วก็มีหลังคาอีก2ชั้น
เออเออ เออ ครอบมาอีกทีหนึ่ง
ครอบมาอีกทีหนึ่งเลย
กันฝนกันแดด
นะฮะ ทีเนี้ยไม่มีพังแน่นอนแล้วล่ะ
หมาแมวเยอะมากเลย
ครับ นี่ครับนี่มีตัวหนึ่งตัวนี้นั่งอยู่กับผมแต่แรกเลยเนี่ยนะ
ไอ้ตัวนี้เหรอ นี่มันหมอน มีกี่ตัวฮะหลวงพ่อ
เนี่ยฮะ แล้วแบบทั้งหมาทั้งแมวเต็มวัดเลย
เยอะตอนนี้ก็ 100 กว่า
ครับ
โอ้โห
มีเป็นร้อยมันก็อาจจะเป็นความคิดเดิมๆของ ญาติโยมหลายๆคนด้วยนะแบบเลี้ยงไม่ไหวแล้วบางทีฝากวัดแล้วกันเหมือนเป็นภาระวัดนะ
เออเออ อ๋อแน่นอนดิ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ญาติโยมที่เราได้รับรู้แบบนี้แล้วเนี่ย
เออ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแล
อย่ามาทิ้งที่วัดนะพระสงฆ์ท่านก็เดือดร้อน
อย่าทิ้งที่วัด มาถึงที่วัดน้อยแล้วเนี่ย พลาดตรงนี้ไม่ได้เลยเรียกว่าเป็นอ่างน้ำมนต์ใช่ไหมพี่จูน
โอ้อ่างน้ำมนต์ใหญ่มาก
อ่างน้ำมนต์ใหญ่ที่สุด
โคตรใหญ่เลย
ในโลกนี้เลยแล้วกัน
เอ อ
เพราะเห็นบอกว่าหลวงปู่ท่านเสก ตรงเนี้ยให้เป็นน้ำมนต์หมดเลย
ใช่ เออ
คือที่พี่จูนบอกว่าบอกผมแต่แรกเนี่ยผมเรื่องขี่มอเตอร์ไซค์มาวันนี้เนี่ยบอกว่าแหมรู้สึกมันขึ้นขึ้นลงลงแปลกๆวันนี้แหละ
เออ ลงไปอาบเลย
ไม่ต้องขึ้นลงตรงไหนแล้วลงตรงนี้ก่อนเลย
ลงไปอาบเลยนี่เลยตามมานี่
ตรงนี้เลยใช่ไหม
มาดูเลยเขาเข้าใจของพี่นะ
ครับ
น้ำอมฤตน่ะ คือหลวงปู่เอาแผ่นตะกั่วแล้วก็จานแล้วก็ไว้ตรงเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้ก็มีป้ายแล้วกูทำน้ำมนต์ไว้ให้พวกมึงแล้วนี่ไง
หลวงปู่เนียม
น้ำมนต์กู ยังไง
น้ำมนต์กูเสกไว้แล้ว
ก็ตรงเนี้ยเป็นของหลวงปู่ที่ทำไว้หมดเลย เมื่อกี้หลวงพ่อท่านเจ้าว่าพระครูขันติท่านบอกว่าตรงเนี้ยตรงท่าที่เป็นโป๊ะตรงเนี้ยเพิ่งทำขึ้นมาใหม่ด้วย
อ๋อโอ้นี่ไงเขาก็แบบว่าให้ชาวบ้านลงมาตรงนี้ได้
เนี่ยอะไรเห็นไหมจะมีกระบวยอยู่เลย เนี่ยกระบวยตักน้ำขึ้นมามันจะมีไอ้เข้ป่ะ
<laughs> แหย่มือลงไปกลับมาปุ๊บอ้าวมือหายไม่นะ
นี่ไงนี่ไงเต้นี่ไง
อุ้ยปลาตกใจนุ้ยแค่
โหปลาตัวเบลอเลยดูดิ ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ
ปลาสวายไงพี่
พี่ขอบอกตั้งจิตถึงหลวงปู่นะนี่ไงหลวงปู่บอกอะไรนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติอะระหังสุขโตหลวงปู่เนียมธรรมโชติวัดน้อยนามเตอาจาริโยเมพันเตอายสมาอาจาริโยเมพันเตโหหิ
ฮะ
น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ สาธุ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  นี่เหมือนมาอาบน้ำหลวงปู่นะเนี่ยน้ำมนต์
พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามินะโมพุทธายะสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ โอ้ยผมด้วย
เอาละ โอ้โห
ไม่มาตรงนี้นี่แล้วไม่มาปะพรมน้ำมนต์เนี่ยถือว่ามาไม่ถึงวัดหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนี่ไง
มาไม่ถึงเลยนะ โอ้นั่นโอ้แล้วก็มีอาหารปลาหาอะไรก็ว่ามาตรงนี้นะฮะ
เอ
แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนว่า จะเชื่อว่าตรงนี้เป็นน้ำมนต์หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า ท่าน ที่ท่านได้เสกไว้ตรงนี้ เหมือนกับแบบว่าทำให้ไม่รู้ตกกี่รุ่นตกกี่รุ่นไปแล้วนะพี่
รู้สึกดีนะ ต้องมา ปะพรมน้ำมนต์และนี่คือแม่น้ำท่าจีน
ถูกไหม
นี่
โอ้โหแล้วบรรยากาศก็นะลองนึกย้อนไปเมื่อ200 ปีที่แล้วนะโอ้โห
พี่มาค่ะ
<laughs> ไม่ใช่
อะไรที่นี่ ไม่ใช่นะ
เราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของการที่เราได้มาไหว้พระมาทำบุญมาเข้าวัด แท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ไปไกลถึงไหนเลยคือผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะแบบบนบานศาลกล่าวอันนี้เป็นเรื่องปกติของคนที่คิดว่าเข้าวัดทำบุญปัจจุบันนี้แต่หลักๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเรานะคุณผู้ชมใช่ไหมพี่จูน
คิดดีทำดี
เข้าวัดปุ๊บบางทีไม่ใช่ไม่ไปขอจากสิ่งที่อยู่รอบตัวขอให้กับตัวเราเองนี่แหละขอจากตัวเราเองนี่แหละ ที่เราจะเริ่มต้น
คิดดีทำดี
ใช่
และสิ่งเหล่านี้นะครับตามสิ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยคือเป็นสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเรา
ครับ ครับ ถูกต้อง
สัปดาห์หน้าและ EP ต่อๆไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจูลเต้หรือรายการจูลเต้ลูเราจะไปมูที่ไหน
ครับ ครับ ครับผม ครับ
เดี๋ยวติดตามกัน
เจอกันนะจ๊ะ วันนี้ต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับนี่ต้องเอาหมาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปด้วยนะ
โอ้อย่างเท่เลยขี่ฮาร์เลย์มาด้วยอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะ
ต้อง นะ